ร้อยโอ้ยเด็ดมากสี่ห้าแต้มแล้วแถวเนี้ย <laughs> เลาะขนาดนี้แหละ นี่ ไซส์เดียวกันเป๊ะเลยครับ ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีนานาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมณสมหมายแตก ก็หลังจากออกกามานะ นาน้ำนี้กำลังยุบนะครับซึ่งนาอื่นๆก็ยุบไปแล้วอันนี้ยังหลงเหลือนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูครับเหยื่อผมจะใช้เป็นเจ้ากบไฟนะ วันนี้ค่อนข้างจะมีลมแต่เช้าเลย ก็โอเคครับ ไปลองดูกันปะ มืดจังวะไม่เป็นไรรถวิ่งให้วุ่นเลยครับแล้วก็กัดเหมือนตัวเดิมเลยนี่ ปลาช่อนนาพาเพลิน กัดเป็นเจ้ากบไฟนะครับสีเทารู้เรื่องเลยก็ตีแล้วเลาะคันนา โอเคครับรถเยอะลมด้วยเดี๋ยวลุยต่อกบไฟแถมใบทุกตัวสื่อรถ รถเยอะมากนะครับนี่ครับไซส์นี้ นี่ กัดเป็นเจ้ากบไฟนะครับสีเทาน่าจะคนละตัวกับตัวที่รันน้ำนะ ผมว่ามันคนละตัวเลยเพราะตัวนั้นมันอยู่นู้น ก็เอาจนได้รถก็เยอะลมก็ลมนะครับ โอเค ลุยต่อกบไฟแถมไปทุกตัวสื่อโหลด มีน้ำ กระเพื่อมแล้วนะ อืม กัดเลย กัดเลย อยู่ด้วยเว้ย ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย หืม ไม้เดียวเลยครับ ไซส์เท่าเดิมเลยนี่ กัดเป็นเจ้ากบไฟสีเขียวนะครับ เลาะข้างคันนามันเป็นคันนานะเมื่อกี้ผมได้อยู่ฝั่งนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองตีเนี่ย ไม้เดียวเลย เปลี่ยนสี <laughs> เนี่ยไซส์เท่าเดิมเลย กัดเต็มๆเลยนะครับผมลดคันแล้วก็สายค่อยๆวิ่งเข้าคันนานะครับผมก็เลยสวน โอเคเดี๋ยวลุยต่อครับกบไฟแถมไฟทุกตัว สื่อโหลด สวยน่าโดนนะ ขอเปลี่ยนฝั่งหนะครับ น่าจะเห็นอยู่หรอกเนาะ ลำบากนิดนึงนะครับลุยน้ำเข้ามาเนี่ย ไซส์นี้ สกัดเป็นเจ้ากบไฟนะครับสีเขียว เต็มๆเลย คือตีแนวกลางๆไม่ค่อยมีตัวกัดนะครับปลามันอยู่เลาะริมคันนาเนี่ยผมก็ตีริมคันนาบ้างตีไปกลางบ้างสุ่มๆดู แต่ ได้สามสี่ตัวแล้วเลาะคันนาอย่างเดียวเลย <laughs> แต่ไซส์ก็เนี่ย เท่าๆกันเลยครับน่าจะคอกเดียวกัน เนี่ย เรียบร้อย เสียงกัดลูกปลาอยู่เนี่ยโอเคเดี๋ยวลุยต่อครับ เลาะคันนาไว้ก่อน ถ้ามันไม่กัดก็ตีสุ่มๆไปกลางๆเอาเรื่องโอเคเดี๋ยวลุยต่อครับกบไฟแถมใบทุกตัวสื่อรถ เลาะคันนาเนี่ยมันอยู่เลาะคันนาครับ โอ้ยขึ้นอะไรวะเนาะ ขออนุญาตฟังออกก่อนนะครับ หันมาฝั่งเดิมครับเอ้ย อ่า นี่ครับ ไซส์โอเคขึ้นมาหน่อยเดียวน้อยเดียวครับ กัดเป็นเจ้ากบไฟสีเขียวตัวเดิมนะครับ เต็มเต็มเลยเนี่ยครับ กัดแทบจะส่งไม่ทันรถคันเกือบส่งไม่ทันนะครับ มันพุ่งมากัดแล้วก็มันก็จะวิ่ง รถคันทันพอดีเรียบร้อยโอ้ยเด็ดมากสี่ห้าแต้มแล้วแถวเนี้ยเลาะขนาดนี้แหละ โอเคครับ เดี๋ยวลุยต่อ กบไฟแถมไปทุกตัวสื่อรถ ก็โอเคครับตอนนี้ก็จะสิบเอ็ดโมงแล้วสิบโมงห้าสิบเก้า โหได้มันเลยนะครับวันนี้ นี่ครับ นี่ ไซส์เดียวกันเป๊ะเลยครับ <laughs> เนี่ยครับนาเนี่ยก็ตีเราเลาะแนวคันนาเนี่ยครับ ยังมีหลงเหลือนะครับ วันนี้มาเห็นน้ำมันลงสวยนะครับ ปกติไม่ค่อยได้ตีครับ ไปตีนาอื่น แต่ปีที่แล้วเด็ดครับ ได้ไซส์โลไปสองสามตัวอยู่ ก็ได้มันนะครับ มันจะมืดๆนิดนึงนะผมอยู่ในร่มเนี่ยครับ ผลงานเจ้ากบไฟนะครับ เหยื่อจากค่ายโคราชาก็ ยังใช้งานได้ผลดีนะครับ ฝากไว้ด้วย โอเค นอนหลับแล้วครับ วันนี้สบายใจแล้ว <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะไปทางไหนก็ฝากติดตามช่องน้อยๆด้วยนะครับ สมหมายแตก สำหรับคลิปนี้กลับก่อนละครับ สวัสดีครับ